สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับอิงอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเป็นส้มตำนะคะ ส้มตำกับปูแสมนะคะ นี่ค่ะ อืม อันนี้คือปูแสมนะคะ ตัวโตมากเลยค่ะ เปลือกก็จะแข็งกว่า ปูม้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าโตๆมากเลยนะคะ เอามากินกับส้มตำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานพร้อมๆกันเลยค่ะ แกะปูกันก่อนนะคะ โอ้ กระเด็นเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอา แกะไปกินไปนะคะ เอาตรงนี้เขาออกก่อนค่ะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ กินปู แต่ก็อร่อยนะคะ ก็จะช้าๆหน่อยนะคะทุกคน ของอร่อยต้องช้าๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ เขาไม่มีไข่นะคะ เอาตรงนี้เขาออกก่อนค่ะ นี่ ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพราะว่าเอามาทานกับส้มตำค่ะ นี่ อื้อหือ เนื้อแน่นมากเลยค่ะ อืม อืมหล่นเลยค่ะ อืม อืม โอ้โห เนื้อเยอะเลยค่ะ นี่ ขาวๆเด้งๆเลยค่ะ จิ้มกับน้ำปลาร้าในน้ำส้มตำนะคะ อืม เอามาทานสองตัวนะคะทุกคน เพราะว่าสองตัวก็น่าจะเยอะแล้วค่ะ ตัวใหญ่ อืม อาจจะติดเปลือกเขาบ้างนะคะ เวลากินแต่ว่า ถ้าเราเคี้ยวออกก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะกระดองเขา อืม มีมันเขาอยู่นะคะในนี้ อืม แซ่บค่ะ มาค่ะทุกคน อืม กล้ามโตเยอะเลยค่ะโตโตมากเลยค่ะ อย่าเพิ่งขัดใจนะคะทุกคนทานไป แกะไปนะคะ ก็ไม่ค่อยถนัดหรอกค่ะ อืม นี่ค่ะ เนื้อเขานะคะ อืม เปลือกเขาจะแข็งกว่า ปูม้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อืม มันตามผักเลยค่ะ เป็นปูแสมนะคะทุกคน ไม่ค่อยจะได้กินหรอกนะคะ เพราะว่าเดินตลาดไม่ค่อยมีนะคะ อืม นี่ค่ะเอาเปลือกออกบ้างนะคะ อืม อืม เต็มปากเลยค่ะ เนื้อเยอะมาก อืม อื้อหือ ใหญ่ใหญ่อ่ะอืม มันมีสีดำตรงนี้ด้วยนะคะ ไปกินตัวนี้ดีกว่าโอ้ ตัวนี้มีไข่นอกด้วยค่ะ นี่ค่ะ กินได้หรือเปล่า อืม ไม่กินนะคะทุกคน อืมโอ้โห โอ้ตัวนี้มีไข่ด้วยค่ะทุกคน แซ่บมาก มันเขานะคะตรงนี้ อืม อืม สุดยอดเลยค่ะ อืม แซ่บค่ะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อืม ไข่ค่ะ อืม ยกกล้ามไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกินไปก่อนนะคะ ค่อยเอาออกทีหลังนะคะ เผือก อืม เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ อืม ยอดเลยค่ะ อร่อยดีนะคะทุกคนสำหรับคนที่ชอบทานปูนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ไข่ค่ะทุกคน <laughs> จะเข้าปากอยู่ละ อืม ชอบมากเลยนะคะ อาหารทะเลนี่ค่ะ อืม อันนี้กินยากนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปทานต่อนะคะ เวลาจะช้านะคะ เมื่อวานที่เอาไปทำตำทะเลเดือดก็เป็นปูม้านะคะทุกคน อืม เหลือแต่กล้ามแล้วนะคะกล้ามโตมาก เดี๋ยวลอง ลองดูสักกล้ามนะคะ อืม อืม เนื้อหวานเลยค่ะ หวานมากเลยนะคะเพราะว่าสด พริกทั้งนั้นเลยค่ะ อืมน้องแมวนะคะ พอแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ได้ปู ปูสะแหมนะคะทุกคน ได้ปูสะแหมมาทานนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย